เราจะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมจากเขาว่า ระบบที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเขาพบเจอปัญหาอะไรบ้างเขาคัดกรองคนยังไงบ้างอันนี้เพื่อที่จะมาปรับใช้ของของของฝั่งไทยเราค่ะ
นอกนอกนอกจากเกมนี่ยังมีพวกเรื่องหนังเรื่องอะไรที่ก็บอกมีฝีมือเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีเรื่องการออกแบบด้วยมีเรื่องของอาหารเรื่องการจัด festival ต่างๆโอ้โหแล้วคนที่เป็นตัวแทนที่ที่นั่งอยู่ในบอร์ดกรรมการด้วยกันเนี่ยนะคะก็มีความสามารถและมีประสบการณ์มากมายซึ่งอิงคิดว่าเป็นตัวหลักๆในการผลักดันเรื่อง Soft power นี้เลย
คุณอิงฮะสมมติว่าเลือกกรรมการบริหารแล้วพร้อมหรือยังครับ
ค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ค่ะ
คุณอิงค่ะอย่างนโยบายดิจิตอลค่ะดูเหมือนจะ late ออกไปจากหนึ่งกุมภาพันธ์นะคะทำให้ประชาชนเสียดายไหมคะเรื่องกระเป๋าเงินเนี่ย
เราก็ต้องทำให้มันมั่นคงก่อนนะคะว่า จริงๆแล้วพอเราเสนอนโยบายเนี่ยเราศึกษามามามากพอสมควรเลยนะคะแต่แน่นอนว่ากำลังจะปฏิบัติเนี่ยมันจะต้องมีปัจจัยอื่นๆมากมายที่อิงคิดว่าทางรัฐบาลทางท่านนายกเนี่ยกำลังหาคำตอบเพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นก็อดใจรอกันหน่อยนะคะ
อย่างล่าสุดทางก้าวไกลเขาก็อ้างผลวิจัยของญี่ปุ่น
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวไปแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ